สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้า AWC จับมือวอลต์ดิสนีย์บันเทิงโลก นำความมหัศจรรย์สู่เอเชียทีค นางวัลลภา ไตรโสรัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Astel World Corp จำกัดมหาชน หรือ AWC เปิดเผยว่า เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยว เชิงไลฟ์สไตล์ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ได้ร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับบริษัท The Walt Disney ผู้นำด้านสื่อความบันเทิงระดับโลก เตรียมนำประสบการณ์ตื่นเต้น สุดมหัศจรรย์จากดิสนีย์สู่เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ซึ่งจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยดิสนีย์ได้สร้างความบันเทิงให้แก่ผู้คนทั่วโลก มาหลายยุคสมัย ดังนั้นเราจะร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจของดิสนีย์ที่เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ในช่วงปลายปี 2565 และตลอดปี 2566 เพื่อเสริมศักยภาพความเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ด้วยความร่วมมือกับบริษัท The Walt Disney ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของ Asiatique The Riverfront นับตั้งแต่เริ่มเปิดดำเนินการในปี 2555 ทั้งนี้ AWC ยังคงมุ่งมั่นในการมองหาโอกาสเพื่อเสริมศักยภาพและยกระดับความเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวให้กับ Asiatique The Riverfront พร้อมวางแผนพัฒนาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงของนักท่องเที่ยวอยู่เสมอเช่น การเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยง และแหล่งรวมร้านอาหารสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ตั้งแต่ร้านอาหารชื่อดังระดับตำนานจากทั่วกรุงเทพไปจนถึงร้านสตรีทฟู้ดจากทั่วประเทศ รวมถึง Living Museum and Art Festival ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สร้างบรรยากาศและสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนโดยรอบ ด้วยการนำเสนองานศิลปะทั้งภาพวาดสตรีทอาร์ตหรือศิลปะบนพื้นที่สาธารณะ และงานประติมากรรม ซึ่งตั้งอยู่ทั่วบริเวณเอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ซึ่งเหมาะสำหรับผู้คนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ อีกทั้งได้สัมผัสการท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไปจนถึงการเก็บภาพมุมสูงของกรุงเทพมหานครผ่านเอเชียทีคสกาย ชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ระดับความสูง 60 เมตร ในขณะที่ผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์สามารถเพลิดเพลินไปกับสถานที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าระหว่างประเทศแห่งแรกของไทยที่ก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 รวมถึงมีร้านอาหารและร้านค้าหลากหลายที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอีกมากมาย ทั้งนี้เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เป็นแลนด์มาร์คริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์และการเฉลิมฉลองเทศกาลหรือ Living Museum and Festival Market นำเสนอทัศนียภาพอันงดงามของคุ้งน้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพพร้อมเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อันหลากหลาย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความก้าวหน้านะครับของประเทศไทยและกรุงเทพมหานครนะครับที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นในอนาคต หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook New Paper Today ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รำเขมรมาจากไทย นักวิชาการญี่ปุ่นชี้เขมรโบราณล่มสลายไม่สืบต่อปัจจุบัน ชาวเขมรที่นิยมเคลมว่าวัฒนธรรมไทยมาจากเขมรน่าจะไม่ชอบข่าวนี้ เมื่อนักวิชาการญี่ปุ่นชี้ว่าศิลปะการร่ายรำของเขมรได้รับอิทธิพลมาจากไทย ซาซากาวะ ฮิเดโอะนักประวัติศาสตร์ชาวญี่ปุ่น จากมหาวิทยาลัยเกียวโต ชี้ว่าศิลปะการร่ายรำของเขมรได้รับอิทธิพลมาจากไทย เพราะวัฒนธรรมเขมรในปัจจุบันนั้นไม่ใช่วัฒนธรรมนครวัดนครธมแต่รับมาจากไทยเกือบทั้งหมด วงเล็บซึ่งในอดีตนั้นเรียกว่าสยาม อาณาจักรเขมรพระนคร วงเล็บ นครวัดและนครธมได้ล่มสลายและสาบสูญหายไปนานแล้ว เมืองโบราณดังกล่าวจมหายไปในป่านานหลายร้อยปี ดังนั้นวัฒนธรรมเขมรในปัจจุบันจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับในอดีต เขมรยุคหลังเติบโตมาด้วยอิทธิพลของอยุธยาและรัตนโกสินทร์ ซึ่งเมืองของเขมรแห่งใหม่มีสถานะเป็นเมืองประเทศราช อิทธิพลเขมรในอดีตส่งผลต่ออยุธยาเพียงปลายเล็บ เพราะในยุคหลังอยุธยามีความสัมพันธ์กับมอญและแขกมากกว่า รวมถึงชวา มาลายู ชาวตะวันตก เช่นฮอลันดา โปรตุเกส สเปน ฝรั่งเศส อาณาจักรอยุธยาไม่ชอบเขมร ไม่มีความจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเขมร ยกเว้นเรื่องของศาสนา เขมรรับอิทธิพลไทยหนักๆ เลยในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยนักองค์ด้วง และนักองค์ราชาวดี วงเล็บ สมเด็จพระนโรดม บรมรามเทวตาร ตามเอกสาร ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า วัฒนธรรมของเขมรแทบจะหมดสิ้นช่วงเกิดสงครามกลางเมืองล้างเผ่าพันธุ์ในระหว่างปี 2515 ถึง 2518 เขมรต้องขอโขนจากไทยไปเพื่อสืบทอดวัฒนธรรม ผู้ที่นำโขนไทยไปเผยแพร่เป็นเจ้านายฝ่ายหญิงของไทยหากจำไม่ผิดเป็นป้าของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหนังสือศิลปะวัฒนธรรมในเครือมติชนเคยเขียนถึงเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าวัฒนธรรมไทยได้รับการสืบทอดและพัฒนาอย่างต่อเนื่องส่วนวัฒนธรรมเขมรถูกล้างบางมาหลายรอบตั้งแต่การล่มสลายของอาณาจักรพระนครการถูกควบคุมจากราชวงศ์เว้วงเล็บเวียดนามในสมัยละแวกและการล้างวัฒนธรรมในยุคเขมรแดงส่วนไทยก็ใจดีส่งครูไปช่วยฟื้นฟูในรูปแบบของการพัฒนาการที่เป็นแบบรัตนโกสินทร์แล้วซึ่งเป็นการยกเอาความเป็นไทยไปให้กับเขมรแบบอิงความพัฒนาไปมาก มีแต่เขมรนี่แหละ ที่คิดว่าวัฒนธรรมเขมรพัฒนาต่อเนื่องไม่มีขาดหายทั้งที่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่นอกจากกำแพงนครวัดแล้วก็ไม่คิดว่าจะรับรู้ด้านอื่นเลย คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าเราต้องแยกคำว่าขอมกับกัมพูชาให้ได้อย่างเข้าใจอาณาจักรขอมชนชั้นปกครองที่ใกล้ชิดอาณาจักรสุโขทัยล่มสลายไปนานแล้ว กัมพูชาเกิดจากคนรุ่นใหม่รวมทั้งที่อพยพเข้ามาเพิ่งได้รับเอกราชมาไม่นานวัฒนธรรมจึงต้องรับอิทธิพลมาจากผู้ปกครองใหม่และใกล้เคียงมาเสมอครับ เว้นเสียแต่ว่าจะไม่ยอมรับความเป็นจริงเท่านั้นเองครับอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ดุจสายเลือดเดียวกันกับคนละแวกนั้นก็มีกันมาอย่างต่อเนื่องด้วยครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมเขมรหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดเฉลิมชัยขอบคุณชาวนาพาไทยผงาดเบอร์ 2ส่งออกครองแชมป์ข้าวดีที่สุดในโลก2ปีซ้อนพอใจส่งออกข้าว9เดือน 90,000 ล้าน เพิ่มทั้งปริมาณและมูลค่าพร้อมเดินหน้านโยบายประกันรายได้ข้าวปีที่ 4 ชี้เป็นประโยชน์ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชาวนาเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แสดงความพอใจต่อการพัฒนาศักยภาพของชาวนาไทยและการส่งออกข้าว ภายใต้ยุทธศาสตร์ข้าวไทยปี 2563 ถึง 2567 และยุทธศาสตร์ตลาดการผลิตตั้งเป้าไทยเป็นผู้นำในด้านการผลิตการตลาดข้าว และผลิตภัณฑ์ข้าวคุณภาพของโลก เป็นการส่งออกเพิ่มขึ้นทั้งปริมาณและราคาโดย3ไตรมาสแรกของปีนี้วงเล็บมกราคมถึงกันยายน 2565 ประเทศไทยส่งออกข้าวไปต่างประเทศได้ทั้งสิ้น 5.14 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 39.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยมีมูลค่าส่งออก 2,796.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 23.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศ 95,233 ล้านบาท สำหรับราคาส่งออกข้าวไทยนั้น เฉลี่ยในเดือนกันยายน 2565 อยู่ที่ตันละ 510.8 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ราคาตันละ 500.5 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคาดว่าปีนี้ไทยจะส่งออกข้าวได้ 7-8 ล้านตัน ทำให้ประเทศไทยกลับมาผงาดขึ้นเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวอันดับ 2 ของโลกในปีนี้อย่างแน่นอน ยิ่งกว่านั้นประเทศไทยยังได้รับเกียรติให้เป็นสถานที่จัดงาน ประชุมข้าวโลกหรือ World Rice Conference ครั้งที่ 14 ระหว่าง 15-17 พฤศจิกายน 2565 ณ จังหวัดภูเก็ต โดย The Rice Trader วารสารชื่อดังของสหรัฐอเมริกา และจะมีการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลกคือรางวัล The World Best Rice Award ด้วย โดยก่อนหน้านี้ข้าวไทยได้รับรางวัลข้าวที่ดีที่สุดในโลก 2 ปีซ้อน ซึ่งสะท้อนถึงผลจากการทำงานอย่างทุ่มเทของรัฐบาล โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ ตามยุทธศาสตร์ข้าวไทย และยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตภายใต้ความร่วมมือ กับภาคเอกชน ภาคเกษตรกร และทุกภาคส่วนที่บูรณาการการทำงานเชิงรุกอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ โดยการสนับสนุนของรัฐบาลยังเดินหน้านโยบายประกันรายได้ข้าวปีที่ 4 ซึ่งเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยเพิ่มรายได้ชาวนา ให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และผลผลิตต่อไร่ได้มากขึ้น รวมทั้งเร่งการพัฒนาพันธุ์ข้าว เน้นส่งเสริมเกษตรนาแปลงใหญ่ ใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักร ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ตลอดจนการแปรรูป ข้าว สู่เกษตรมูลค่าสูง ขอบคุณชาวนาไทยทุกคน ทุกครัวเรือน และทุกภาคีภาคส่วนที่ร่วมกัน ทำงานอย่างหนัก จนขีดความสามารถในการแข่งขันของข้าวไทยเพิ่มขึ้น ยังมีปัญหาที่ค้างคาสะสมมานาน โดยเฉพาะปัญหาหนี้สิน รวมทั้งความท้าทายใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่เรานั้นยังต้องเผชิญในวันข้างหน้า โดยมีเป้าหมายที่จะต้องเพิ่มรายได้ให้กับชาวนา แก้ไขปัญหาหนี้สิน ความยากจนและเพิ่มศักยภาพ ข้าวไทยอย่างต่อเนื่องต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความก้าวหน้าและความก้าวไกล ความยินดีต่อประเทศไทยนะครับ ที่ได้ก้าวสู่อันดับที่2นะครับของการส่งออกข้าว หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ